สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาเป็นดูรถนะคะดูรถคันที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนั่นเองนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ รถ ห้า ประตูยอดนิยมเลยนะคะสำหรับ Yaris นะคะของเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วเป็นรถ ห้า ประตูยิ่งประหยัดน้ำมัน แล้วหาที่จอดรถง่ายๆ เพราะ body ของเขานะคะ หาจอดรถง่ายๆเลยใช้ในกรุงเทพสะดวกเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม ถึง ยี่สิบสี่ โลลิตรเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมีหลาย ๆ คันที่น่าสนใจ เก๋ก็จะมาเลือกคัดให้ลูกค้านะคะ มาดูกันคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นหน้าโฉม All New นะคะ ได้เป็นสีขาวมาสวยเลย สีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม กับไมล์การใช้งาน สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าได้หน้าโฉม All New สวย ๆ เลยนะคะ สวยมาก ๆ แล้วประวัติการเช็คศูนย์มีตลอดนะคะ ท่านไหนสนใจจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน นี่ด้านในยังสวยเลยนะคะ เบาะสวยๆ ตึงๆเลย นี่ให้ดูนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้เหมาะกับใคร คันนี้เหมาะกับน้องๆนะคะ ที่จบใหม่ เก๋แนะนำเลย เพราะหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะขับง่ายขับสบายนะคะ น้องๆที่จบใหม่นะคะ ยังไม่มีรถใช้นะคะก็รุ่นนี้นะ แนะนำนะคะ แนะนำเลยเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถปรึกษากันได้นะคะ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไมล์การใช้งานอย่างที่แจ้งไปนะคะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ push start มีให้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้สีสวยมากๆนะคะ ใครหาอยู่นะสีสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นั่นเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ รถ ห้า ประตูนี่อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอมีให้พร้อมแต่กุญแจไขได้เป็นกุญแจไขธรรมดานะคะ ถ้าสนใจเป็นยาริสนะคะ ห้า ประตูสีสวยๆ คันนี้ แนะนำเลยจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะแจ้งกันได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของคุณภาพตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้าง มาดูกันต่อนะคะสำหรับยาริส ห้า ประตูนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง พรีเมียม ราคา ห้าแส แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ ใครสนใจนะสำหรับรถ ห้า ประตูขนาดเล็ก ให้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ไมล์การใช้งาน สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ได้เป็นรุ่นพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเขาให้ใหญ่มาขึ้นนะคะ แล้วก็ push start มีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมให้มานะคะ เดินด้ายสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยกับราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะคะสำหรับยาริสคันนี้สนใจแจ้งเกได้เลยนะคะ นี่เลขทะเบียนสวยด้วยนะ เจ็ดสี่หกเจ็ด นะคะมาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์น้อยอีกแล้วนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะ นี่คือ หนึ่งจุดสอง Sport นะคะอ่ะดูด้านในกัน ด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมกุญแจไขเป็นกุญแจไขธรรมดานะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าให้มาแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้าพรีเมียมนั่นเองนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ราคาจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆ สนใจแจ้งเกได้นะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ หนึ่งจุดสอง Sport ถ้าสนใจแจ้งกันได้นะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหาเกได้เลยอยากได้เป็นคันไหนนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะรถ ห้า ประตูบอกได้เลยว่าอเนกประสงค์ หาที่จอดรถง่าย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังมีคันอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมกันต่อ มาดูกันต่อนะคะ อีกคันหนึ่งรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาสุดคุ้มแน่นอนได้หน้าโฉม All New ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ได้รถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้รุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน นั่นเองนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆ หนึ่งได้ความใหม่นะคะ แล้วก็เลขไมล์ เจ็ดพัน เท่านั้น warranty ศูนย์ยังอยู่ด้วยนะคะ ด้านหลังของตัวรถเขาได้เซ็นเซอร์มา สอง จุดเลยนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้แจ้งเกได้นะคะสำหรับยาริส ห้า ประตูเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้รถปีใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆกันบ้างนะคะ เผื่อลูกค้าจะสนใจมากกว่านี้ Toyota Yaris นะคะ ห้า ประตูสีดำอีกคันนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ สามหมื่น เท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับยาริสสีดำคันนี้ก็ถือว่าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้แจ้งกันได้ยังว่างอยู่นะคะสำหรับสำหรับรถนะคะ ห้า ประตูนะคะ ห้า ประตูอเนกประสงค์เบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ด้านในก็ถือว่าได้รถที่พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ สีดำยังว่างอยู่ สี่แสนสอง หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็รถ ห้า ประตูนะคะ น่าจะมีอีกอยู่ฝั่งนี้นี่ สีขาวคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสวยนะคะ น่าสวยมากๆ คันนี้ ห้า ประตูนะคะ สี่แสนกับเก้าพัน นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ผ่อนที่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ด้านในของตัวรถนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังให้มาแบบนี้เลยนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันด้วย ใครที่สนใจนะคะสำหรับรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์นะคะ แจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะ รถที่เพชรยนต์มีให้เลือกเยอะมากๆ เมื่อกี้เก๋พาดูเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ ถ้าสนใจยังไงรีบแจ้งกันได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับเก๋ได้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปีนะคะ ประกันเครื่องเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปีไปเลย แล้วก็มีในเรื่องของ warranty หลังการขายแล้วรถทุกคันนะคะรถทุกคันของเรามีช่างตรวจรถให้ด้วย ใบเซอร์ก็มีให้นะคะ คุ้มค่าแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ สนใจเป็นคันไหนรุ่นไหนแจ้งกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอน จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ